สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบนะครับผม นี่ครับผม เบ็ดเฮา มื้อนี้สิใส่นี่ครับผม เลาะนำนา นี่ครับผม มีคลองน้ำเป็นสระอยู่นี่ เห็นกบมันโตนลง ก็เดี๋ยวสิเอาเบ็ดมาใส่ลองเบิ่งนะครับผม นี่ว่าสิมีบ่ แต่ว่านำนาเขาบ่นั่นมีปลาดอกพี่น้อง <laughs> มันแล้งหลาย ก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่นำสระนำหยังนะครับผม น้ำนำไฮ่นาก็บ่มีดอก เป็นสระนำหนองนำบวกจั่งซี้นะครับผม พอมีอยู่ ก็เลยว่า เดี๋ยวเฮามาใส่เบ็ดกบนำกันครับ ผมเห็นมันเต้นลงอยู่ เบิ่งกันครับผมว่ามันสิกินเบ็ดเฮาบ่ ปลาบ่มีก็จัดการเบ็ดกบครับผม ช่วงนี้ ไปครับผม ลุยกันครับ เดี๋ยวใส่ไปนี่ลังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กันครับ มันอยากหก เคลียร์พื้นที่อะไรแบบนี้ นี่ครับผมเห็นมันนั่งมาง่อยให้เล่นอยู่นี่แหละพี่น้อง ใส่เป็นแบบลานปักหลักนะครับ นี่ เด็ดหางนำครับ จั่งบ่หมุ่นตม นี่เขาเอาเบ็ดปลานะครับผมมาใส่ เพราะว่าเขาเอิ้นเด้ ใส่ได้คือกันครับเบ็ดปลา เราก็จะเต็งสายมันบ่เห็นไปทั่วนะครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม สวยงามครับ เบ็ดกบแบบลาน นี่ครับผม ไส้เดือนเฮาใส่เป็นแบบใหญ่ๆ เลยนะพี่น้อง ผมได้ไส้เดือนใหญ่มาอยู่ จัดเลย เด็ดหางจักหน่อย ม้วนสายครับ เสียบลงไป นี่ เอาละ นี่ครับผม กบมากันมานั่งอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่ ลานงามปานนี่ สวยครับ นี่ครับผม หมายเฮาก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เป็นหนองเป็นอันนี้ สระเนี่ยผมใส่ไปจั่งซี้ละ มื้อนี้คือบ่เต้นวะ <laughs> อ่ะ พี่น้องไป เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ จั่งถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเบ็ดนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้พุ้นครับผม อยู่คลองน้ำทางปู๊นพุ้นละครับผม คลองน้ำกกตาลพุ้นละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมว่าจะมีกบบ่นะครับผม ใส่ไว้ประมาณ 10 หลังนี่แหละ 10 กว่าหลัง เลาะคลองถึงบ่บุ <laughs> เพราะว่ามันมีน้ำแต่อยู่เลาะนั้นนะครับพี่น้อง มันน้ำบ่หลาย ใส่เห็นมันเต้นลง ก็เลยใส่ไว้ลองเบิ่ง ไปเบิ่งกันครับ พี่น้อง หลังนี่ยังขาวๆ โอ้ พี่น้อง เบิ่งครับ โอ้โห นี่ครับผม ปีนท้องลังงางเลยพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง ถืกแล้วพี่น้อง แบบนี้ปีนท้องลังงางเลย ครับผม ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ที่เหลือคือจั่งหลักนิ่งๆ แล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ สวยเลยพี่น้อง โตกบแหม กบตัวงามๆ เลย เออ สิแหม กบตัวงาม กบตัวงาม เออ เห็นโดดลงในการอยู่พี่น้อง ถือว่าเลาะสระเลาะหนองเฮายังมีกบพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าหลังนี้คือบ่มีเหยื่อพี่น้อง หยังมาลากไปกิน ปลาหือปู หลังด้านหน้าเป็นอย่างไร บ่ถืกครับ ลักตีงนะครับ ลักตีง ล้านคือบ่มีพี่น้อง โอ้ มันพังล้านเบิด โอ้ แม่นหยังล่ะพี่น้อง โอ้โห โอ้ พุ้นน่ะ โอ้โห มันพังล้านพี่น้อง โอ้โห โอ้โห กบใหญ่ โอ้ ตัวนี้ มึงครับผม พังล้านเลยครับตัวนี้ โอ้โห พุ้นน่ะ พี่น้องมึง อ้าว ใหญ่ครับ ใหญ่อีกแล้ว โอ้โห เต็มไม้เต็มมือ <laughs> เพิ่นพังล้านเลยพี่น้องนะ พังล้านเลยเพิ่นนี่ เท้า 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 โอ้ เต็มกำดีครับผม เออ เออ โอ้โห เต้นกันสิ <laughs> อ้วนแฮงตัวนี้ เออ เต็มเต็มครับพี่น้อง โอ้โห สองตัวงามเลย โอ้ กิบเลย กิบเลย นี่ครับพี่น้อง คลองน้ำที่เฮาใส่เนาะ ที่ผมเห็นมันโตนลงนะครับ กบ เป็นคลองน้ำจังซี่ล่ะ <laughs> นำไฮ่นาน่ะบ่มีน้ำเลย <laughs> มีแต่อยู่คลองเป็นสระไว้นี่ นี่ครับผม ฝั่งทางนี้ก็บ่มีน้ำเลยครับพี่น้อง เฮ้ย เต็มที่ไปเลยครับปีนี้ แห้งแล้งครับ อ่ะ พี่น้องเบิ่งผลงานกันครับผม นี่ครับผม สรุปผลงานนะครับ พี่น้อง กบ โอ้ กบตัวงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม กบปีกายเลยครับผม เบิ่งครับ โอ้ โตมีแต่โตอ้วนๆ งามๆ เลย นี่แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆ เนาะครับผม เห็นกบมันโตนลงก็เลยลองมาใส่ลองเบิ่งนะครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ก็นี่แหละครับผม กบเฮาก็ <laughs> ตัวสวยอยู่ ก็ถือว่าจะเป็นกบซะ ไอ้ปีกายซะส่วนใหญ่นะครับผม แต่ว่ากบปีนี้ก็บ่ค่อยมีปานใด มีก็สิตัวน้อยอยู่ เดี๋ยวผมสิลองเอาไปใส่นำแบบ นำหมายใหม่อีกลองเบิ่ง มื้อนี้เฮาลองเบิ่งนำหมู่นี้ นำเลาะนาเฮาซะก่อนเนาะพี่น้อง ว่าเห็นมันเต้นลง ก็ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับผม นำไฮ่นำนาเฮาก็ได้ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ